สวัสดีครับ น้องๆ หนูๆ ทุกคน วันนี้อยู่กับรายการ Pulnwza เย้
ว้าว
วันนี้แวนการ์ด but we don't speak bad word นะครับ น้องๆ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย
ว้าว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 
เอาละครับ ก็ทางฝั่งผมนะครับก็จะเป็นเอ่อคางฮีโร่นะครับ ก็เป็น clan ที่เก่งในการ retire แล้วก็ลุก vanguard นะครับ
ของผมก็เป็น Ring Joker มีความในการร็อกนะฮะ ร็อกแล้วก็ร็อกอย่างนี้ แล้วก็หงายไม่ได้ด้วย เก่งไหม
เก่งสุดยอดไปเลยครับ
เก่งไงไปดูกันเลย
เอาต่อ เชิญเชิญตัดเลยครับ เชิญตัดเลยครับ
ตัดแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวของผมขอทอยก่อนนะครับ
ครับ
ผมได้เอ่อสิบเอ็ดครับ
ว้าวหก
โอเคครับ งั้นทางผมเป็นฝั่งที่เริ่มก่อนเนาะจวด
โอ้ เปลี่ยนสามเลยครับผม เจ๋ง
อ่ะโอเคครับ ก็ผมเริ่มก่อนเนาะ Stand up
The Vanguard
Vanguard turn ของผมจั่ว ผมขอทำการ ride แล้วก็จบ turn ครับ
Stand draw <laughs> Right โจมตีครับผม
อ่า ไม่ป้องกันครับ
เช็ค trigger ไม่มี trigger
damage check ครับ
จบ turn
ว้าว ตอนนี้นะครับก็จะเป็น dam หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ฝั่งของพี่ Pulnwza เนี่ยหนึ่งนะ ส่วนของเจฟฟรายเนี่ยศูนย์นะ สมกับเป็นเจฟฟรายจริงๆ
โอเคครับ ตามผมครับ ride เอ่อ skill ของคอนโดครับ retire ตัวเองแล้วก็หาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าก็ได้นะ ผมขอเลือกเป็นเอ่อ heal trigger โอเคครับ ตัดเลยครับ
เหรอครับ
ครับ ตีเลยครับ
มิดครับ
โอเคครับ ทำการได้เช็คนะครับ draw trigger ครับ
ว้าว
จั่วครับ ส่งผลทั้งหมดให้กับแวนการ์ดครับ แล้วก็จบ turn ครับ
Stand and draw ครับ โอ้โห Right โจมตี
ทางผมไม่ป้องกันครับ
เช็ค trigger heal trigger
โอเคครับ damage check ครับ draw trigger อีกแล้วครับ ส่งผลทั้งหมดให้กับแวนการ์ดครับ จั่วครับ turn ผมครับ จั่ว ขอทำการ ride Dragonic Overlord The Destiny แล้วก็ skill ของ
จบ turn
Destiny ครับ retire ครับ
โอ้ คาร์บอนออกจากสนาม
เดอะเดสตินี่โจมตีที่แวนการ์ดครับ
ปล่อยครับ
Twin Drive ครับ First check Second check ครับ ไม่มีอะไรครับ
คิดคอทริกเกอร์ ส่งเหมือนแวนการ์ดแล้ว
จบ turn ครับ
โอ้โห Stand and Draw ของผม Right Star Generation นะครับ Chaos Universe นะฮะ ขอทบาท ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
โอเคครับ ข้อมือมาล็อกครับ
ฮอล โจมตี ฮิตเทค แต่ไม่เทคว่ะ
ต้อง
ต้องสองตัว
ต้องสองใบ โอเคครับ ไม่ ไม่ป้องกันครับ
ทริปเปิลไร
เดี๋ยวอืม ผมคิดก่อนนะ เฮ้หรือจะป้องกันดีนะ
เอ๊ะป้องกันดีไหมนะ
เอ๊ โอเคครับ ไม่ป้องกันดีกว่า
ฮิวทิกเกอร์ครับ
ฮิวไม่ได้ครับ
ฮิวติดครับผมโกง <laughs> ส่งแล้วบรรยากาศส่งให้เรียกการห้างหลังนะ ว้าว
โอเคครับ critical เดียวนะครับ
คิดข้อเดียว
damage check ครับ โอเคครับ เป็นดีเกรดนะครับ
จบเธอนะ
โอเคครับ ตามผมเข้าเดินจั่ว
โอ้โหล่วง
เอ่อ ทางผมกด skill soul blast แล้วก็ retire คนนี้ครับ จากการทำการ strike เป็นคนนี้ครับ skill ของคนนี้ครับ เอ่อ counter blast retire ครับ แล้วก็เปิดเจ็ดเป็น skill ฐาน
ออกจากสนามไปแล้วครับ
เอาดีครอสขึ้นมือครับ
โห เจ๋งไปเลย
skill ของตัวเองครับ ไหน อะไรก็ได้ อืม ทำการ call ครับ แล้วก็โจมตีไปที่ vanguard ครับ แล้วก็เมื่อทำการโจมตีทำการจั่วหนึ่งใบครับ
เข้าครับ
Triple Drive ครับ First check Stand Trigger ครับ ส่งผลส่งผลทั้งหมดให้กับ vanguard ครับ Second check ครับ Stand Trigger ครับ ส่งผลทั้งหมดกับ vanguard ครับ Third check ครับ Critical Trigger
Stand Trigger ครับ
ส่งผลทั้งหมดกับ vanguard ครับ
Damage check First check Second check อะไรกันน่ะ
จบ turn แล้วครับ
Stand and draw ครับ Strike Generation ไม่รู้นะครับ
ถ้างั้นจะเล่นยังไงเอ่ย กดฐานไหมครับ
ช้าก่อนครับ ผมขอ ผมกดผ่านนะ
โอเคครับ ทางฝั่งผมเลือกล็อกหนึ่งตัวนะครับ
ใช้ skill ของแวนการ์ดนะ เอ๊ะ อ๋อ ใช้อันนี้ก่อน อ่า
อ่าโอเคครับ
หนึ่งใบ สองใบ สามใบ เกินกี่ใบ
เจ็ด เจ็ดใบครับ
เสียหกแบบตัวเดียว เจ็ด เจอครับผม ขึ้นมือฮะ แล้วก็ โซบัส ทิ้งฮะ สองใบฮะ
เอาไปไหนไปไว้แดมดี
เอ๊ะ ใบไหนดีนะ ใบนี้กัน
โอเค
เอ๊ะ ยังไงดีนะ มือครับ ใส่เลยฮะ
ตีเท่าไหร่ครับ
เออ กี่โมงพี่เดีย ก็สี่โมง สองหมื่นหกครับ
Generation Guard
ตีเท่าไหร่สี่โมงสี่ห้าครับน้องเจฟ
โอ้โห
สองหมื่นหกเท่าครับ สองได้ครับ
Triple drive ครับ First check ครับ Second check ครับ เดี๋ยวนี้
โอเคครับ
ขอห้าพันครับ
ไม่ป้องกันครับ
ว้าวจบเลย เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม ขอทำการสไตร์เลย
โอ้โอ้โห
จากนั้นสกิลเมื่อทำการสไตร์ รีไทายด้วย
โอ้โอ้โอ้ ออกจากสนามไปแล้วครับผม
โอเคไม่เจอ แต่ไม่เป็นไร ขอหนึ่ง damage อยู่ดี
โอ้โห damage check ฮะ
Skill ครับ battle ติด base จั่ว พลังให้ vanguard เหมือนกันเลยครับ พลังให้ vanguard สามหมื่นหกสี่ได้
โอ้โห อย่างนี้ต้อง
อ๋อแต่กี้ลืมหงายจีโซนด้วย ว่ายิงหนึ่ง damage
เชลชั่นการ์ดครับ ตายครับ ก็เป็นสามหมื่นหกเท่าอยู่ ครับ
เป็นกี่ไดครับ
จะเป็นสามไดฮะ
สมบูรณ์ทั้งหมดให้กับแวนการ์ดครับ
อะไรนะ
อืม รอดละ heal trigger heal ได้ พลังให้แวนการ์ด จะทำการฟื้นฟูหนึ่ง damage
โอ้โห
จากนั้นขอทำการจบ turn
สไตร์เจเนเรชั่นครับ
ทางนั้นไม่ไม่พูดหน่อยนะครับ เห็นนั่งเงียบๆมาสักพักหนึ่งแล้ว
ทางฝั่งของ Pulnwza ครับไม่ยอมพูดอะไรเลยนะครับผมนี่งงเลย
จริงเหรอครับ จริงเหรอครับ
<laughs>
เราใช้สมาธิไงครับพี่ภูเทพซ่า
ใช้ ความสามารถของ ของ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 แวนการ์ดนะฮะ คาร์บัสล็อก
อ่ะผมเลือกล็อกหนึ่งใบเนาะโอเค
แล้วก็ อืม ซิง ไงแดมสองครับแล้วก็โซชาร์จ กึบเอ๊ะ เออ เออ
รู้สึกดีใช่ไหมครับ
ว้าว
สุดยอดไปนะฮะ
ว้าว
จากนั้น ล็อกครับ
โอเค
สกิลของแวนการ์ดนะครับ
ทิ้งมือหนึ่งด้วยนะครับ
สองใบครับ
โอเคครับ ขอคนนี้กับคนนี้ เอาไปไหนไปไว้แดมดีครับ
เอา ไปนี้ไปนะครับ
โอเค
เท่านั้นไม่พอครับ มือเท่าไหร่อ่ะ
มือมีสิบสองใบครับ
โอ้เยอะสุดๆไปเลย หนึ่งใบครับ อู้ คอ คอฝั่งนี้ บรรกาศครับ
ขอห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ป้องกัน
แค่นี้คงไม่พอต้องใช้แวนการ์ดตีสักหนึ่งทีแล้วฮะ
Perfect Guard ครับ
โอ้โห triple ได้ โอ้ ฝั่งไอ้ฝั่งนี้ดอเอ้ยดอ ดอโอเคเข้า trigger ให้ฝั่งนี้หมดแล้วต่อไป heal trigger นะฮะ <laughs> ฝั่งนี้ก็ สิบหกยี่สิบหกบวกอีก สี่พันโอ้สามหมื่น
เคียบ Generation Guard ครับ แล้วก็ด้วยผลของเป็นคอร์สของ Generation Guard นะฮะ คอเล็กกิฟฟิน แล้วก็ไงแดม แล้วก็คว่ำ damage ยิง retire คนนั้นไปเลย
โห ตานนะฮะวันนี้
จบ turn ไหมครับ
จบเทิร์นนะฮะ
turn ผมครับ จุ ride phase retire คนนี้ครับ จะทำการ strike เทียบเป็น ดิเพร์กอีกรอบ
รอบเดียวเองเหรอครับ สไตล์สองรอบไม่ดีนะ
ทำการคอครับ แล้วก็คนนี้ยโซชี้คนนี้บวกสามพันครับ
โอ้
แล้วก็ขอเพิ่มอีกใบหนึ่ง มือกี่ใบครับ
สองสี่หก เจ็ดใบโอ้
เจ็ดใบใช่ไหมครับ โจมตี vanguard เลยครับ สองหมื่นหกสี่ได้ คนนี้บวกห้าพัน
คงจะต้อง perfect guard ครับผม
โอเคครับ triple drive เอ้ย เป็น สี่ไดทีไม่ทริปเปิล
ทุกหน้าเลยฮะ
เคียบไม่เข้า อ่า สิบหกโจมตีไปที่แวนการ์ดครับ
หมื่นนะ
คนนี้ตาม damage นะครับ ใบละสองพัน
ปล่อยครับ
ไปเลยใช่ไหมโอเค
โอ้ heal trigger
ฮิวไม่ได้ครับ
heal ได้ครับผมโกง
turn ครับ
ไปครับ หัว โอ้ โห Strike Generation นะฮะ โซบัสหนึ่ง อืม มือกี่ใบครับ
เก้าใบ
โอ้โห เก้าใบ แถวหน้าบวกไป หนึ่งสองสามสี่นะฮะ
คอเด็กเลย
สามสี่เลย
หมื่นสองหมื่นสอง
อ่าแถวหน้าบวกหมื่นสอง ตีเลยฮะ
เท่าไหร่ครับ
สามแปด มันบวกสิบสองใช่ไหมครับแถวหน้า
เออ สองหมื่นหกบวกหมื่นสองครับ
สามแปด
สามแสนครับ สามหมื่นแปดพันฮะจบตีใส่แวนการ์ด สองทีฮะ
สามหมื่นแปด จิกะ ไหนก็ได้ สามหมื่นหก สามหมื่นหก สองได้ครับ
Triple ได้นะฮะ heal trigger พลัง van นะฮะ No trigger คีย์เข้า trigger ให้ vanguard หมดนะฮะ
โอ้ตายครับตาย
โอ้ แตกครับ